สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีคนขยันสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่เนาะครับ กาลงคลิปก็เกี่ยวกับสิริการนำทางมาแล้วก็สองคลิปเนาะครับ คลิปแรกก็เป็น คลิปเว้ากับสิริ คลิปที่สองก็คือเฮาแบบว่าต้องการถามทางหรือว่าถามข้อมูลอีหยังต่างๆ เกี่ยวกับสิริเนาะครับ มาคลิปนี้ก็จะมาเว้าเรื่องว่าเฮาต้องการให้สิริเว้าตาม สิริก็คือไอ้ที่เว้าใน GPS ที่นำทางเฮาล่ะครับ เฮาอยากให้เขาเว้าจั่งใดเฮาก็ ง่ายๆครับ ห้าขั้นตอนเล็กๆน้อยๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับ เฮาอยากให้เขาเว้าอิหยังนำครับ เฮามาเริ่มต้นเลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเฮาโหลดครับ โหลดแอปตัวนี้ครับ นี่ครับผมเอาขึ้นในหน้าจอให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ แอปนี้อาจจะมีแอปนี้มันเป็นแอปฟรีนะครับ มีโฆษณา มีหยังเฮาก็กด ก็ หางเทื่อก็มีรูปกากบาทหรือหางเทื่อก็มีคำว่าปิดหางเทื่อก็มีคำว่าเคลียร์แล้วเฮาก็กดออกคันเฮาบ่ต้องการนั่นเนาะครับแอป <coughs> ตัวนี้นะครับ นี่ขั้นตอนแรกคือเฮาโหลดมาแล้วเฮาก็กดเข้าไป <coughs> ขั้นตอนที่สอง พอกดเข้าไปในแอปแล้ว ขั้นตอนที่สองก็คือเฮา พิมพ์ครับ พิมพ์ คือเฮาพิมพ์เฮาอยากให้สิริเว้าหยังก็คือเฮาก็พิมพ์ไป พิมพ์เป็นตัวหนังสือครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ทีนี้ เฮามาเบิ่งขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามนี่คันเฮาบ่พิมพ์ก็เฮาก็เว้าก็ได้ครับ คันเฮาบ่พิมพ์เฮาก็เว้าก็ได้คันเฮาเว้าก็สิริสิเว้าตามนะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ย เพราะว่า คันเฮาบ่พิมพ์ก็คือเฮาเว้าเอา เว้าเอาก็มีตัวกดปุ่มเว้าครับนี่ผมเอาภาพขึ้นหน้าจอให้เนาะครับ นี่คือภาพตัวนี้นะครับขั้นตอนที่สามเนาะครับ อันนี้ครับ ทีนี้เรามาเบิ่งขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนที่สี่นี่ก็คือ กดตัวลูกศรนี่แหละครับ กดตัวลูกศรตัวนี้ให้สิริเว้าครับ คือกดตัวนี้เขาก็จะเว้าเนาะครับ ขั้นตอนที่สี่นี่ครับ เอาภาพขึ้นมาให้เบิ่งครับ นี่ครับคือขั้นตอนที่ 4 นี่ขั้นตอนที่ 5ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังดอกขั้นตอนที่ 5ก็คือ เวลาเขาเว้านี่ก็สิมีไอ้นี่แหละมีกลมๆนี่ครับวงกลมๆตัวนี้ครับ ครับง่ายๆครับ ก็เรียกว่า4ขั้นตอนนั่นแหละแต่ว่าอัน เรียกว่า3ขั้นตอนนั่นแหละเฮาสิพิมพ์เอาเฮาสิเว้าก็ได้นี่ ขั้นตอนหนึ่ง ไอ้ขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็คือเฮาอัน ก็มีอันขั้นตอนที่4ก็คือกดลูกศรนั่นแหละครับ กดลูกศรแล้วก็จะเว้าพอเว้าก็จะมีอัน ก็จะมีวงกลมๆนี่แหละครับขึ้นมา ครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับเฮาอยากให้เว้านำแต่ว่า บางคนก็ต้องการเอาเข้าไปไว้ในโทรศัพท์ เพื่อต้องการโหลดต้องการจี ให้สิริเว้าไอ้ผสมกับเฮานะแบบว่าเฮาถามแล้วก็สิริตอบจังซั่นนะครับ สำหรับใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวกัน มันก็ รู้สึกว่าสิเฮ็ดบ่ได้นะครับ รู้สึกว่าสิได้เฉพาะในคอมพิวเตอร์เท่านั้นในโทรศัพท์เครื่องเดียวมันเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดได้กับในคอมคันเฮาต้องการให้สิริเว้านำเฮาก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งมาเว้า <coughs> แบบผมโชว์ให้เบิ่งคลิปที่แล้วล่ะครับ เอาคลิปมา เอาคลิปหนึ่ง ให้สิริเว้าอีกคลิปหนึ่งก็มา ถ่ายภาพเฮา ครับ ครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับก็ สำหรับช่องนี่แหละสำหรับ นักสู้ป.4 นี่แหละครับ ก็ ช่องวิถีคนขยันสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ครับจะนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาทำให้ท่าน รับชมนะครับ ก็ขอบคุณครับที่สนใจกดติดตามครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ